สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนาย RegentHome Car นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถสวยๆนะครับ รถสไตล์วัยรุ่นนะครับ สี่ ประตูนะฮะ รถซิ่งๆเลยนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากคันนี้เลยนะครับ กับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เองนะครับ คันนี้สีขาวพร้อมชุดแต่งให้รอบคันเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ปี สิบเก้า ด้วยความที่กระจังหน้าโครเมียมอย่างนี้นะครับ สวยงามนะฮะ กระจังด้านหน้าโครเมียมตัดกับโลโก้ Honda ใหญ่ๆ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับ ที่เป็นมีโครเมียมครอบอีกทีนึงด้วยนะครับอ่าแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นสเกิร์ตด้านหน้าที่เป็นชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งรอบคันมูลค่าหลายหมื่นนะครับ คันนี้จัดให้เลยไม่ได้บวกเข้าไปในราคารถเพิ่มเลยนะครับ สวยมากครับ ใครได้ไปนี่ผมบอกเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะฮะ ดูกันต่อนะครับที่ตัวแม็กนะครับ คันนี้เป็นแม็กสิบหก นิ้วนะครับ กับยางปี ยี่สิบสอง รถปี สิบเก้า นะครับ แต่คันนี้ได้ยางปี ยี่สิบสอง แล้ว พร้อมกับแม็กสี Hyper Black อย่างนี้นะครับ สวยเลย แล้วก็ยางปีใหม่ๆ ปี ยี่สิบสอง ที่บอกไปนะครับ เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ดูขนาดยางยังเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ สวยงามมาก ถัดมาด้านข้างนะครับ ด้านบนก็จะมีตัวของกระจกข้างนะครับ พร้อมตัว Honda Lane Watch นะครับ มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ ใช้งานได้ดี นี่สเกิร์ตรอบคันนะครับ สีดำตัดสีขาวทำให้รถดูแน่นดูครบไปมากกว่าเดิมอีกนะฮะ และนี่ด้วยความที่เขาเป็นตัว อี แอล นะครับ เขาจะได้ตัวที่จับประตูแบบโครเมียมพร้อมกับตัว Smart Entry นะครับ สามารถเข้าได้โดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจมาเปิดเลยนะ มาที่ด้านหลังกันนะครับ ไฟท้ายสไตล์ Civic นะครับหล่อๆเท่ๆอย่างนี้เลย ไม่ซ้ำใครแน่นอน เพราะว่าชุดแต่งท่อคู่พร้อมสปอยเลอร์อันเบิ่มเทิมอย่างนี้เลยนะครับ นี่ชุดแต่งท่อคู่นะ แต่เป็นแบบชุดแต่งนะครับ แล้วก็ตัวท่อจริงมีแค่ท่อเดียวนะครับ เครื่องยนต์ iVTEC นะครับ ไฟท้ายสวยงาม ใสๆกิ๊กๆ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม พร้อมกับไอตัวสปอยเลอร์เนี่ยติดตั้งอันใหญ่มาด้วยนะครับผมบอกได้เลยทั้งหมดนี้ไม่ได้บวกเข้าไปในราคาเพิ่มนะครับ แล้วก็รถของเราทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากอใหม่นะครับ inspection การันตีให้เลยนะครับ เออ คันนี้มีกล้องส่องถอยมาให้ด้วยนะ ลึกมากเลยนะฮะ นี่ผมเอื้อมเข้าไปก็ยังยังเอื้อมไปไม่สุดเลยนะครับ เก็บของได้เยอะครับ รถซีดานคิดว่าอาจจะเก็บของได้น้อยครับไม่จริงครับ อันนี้เก็บของได้เยอะเลยนะครับ เป็นกล่องเป็นรองเท้าเป็นอะไรสามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็มีแผ่นตัวเบาะยางนะครับรองพร้อมกับฉนวนด้านบนตรงนี้นะครับ ค่อนข้างครบเลยนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานกันทีเดียวเชียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ มาเราเข้ามาถึงภายในกันแล้วนะครับโอ้โหวินาทีแรกเลยนะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะไม่สูงนะครับสำหรับตัว Civic ตัวนี้นะครับมาขออนุญาตเข้ามาถึงก็ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนเลย แรงมากครับ แอร์เย็นมากนะครับ แล้วก็แรงมากด้วยนะครับ นะอ่ะวินาทีแรกที่เข้ามานะครับรถเขาจะค่อนข้างที่จะไม่สูงนะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยการมองนี่ค่อนข้างดีนะครับ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็นั่งสบายนะครับ ยืดขาได้ตรงไม่มีปัญหาเลย มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยคือเบาะ เบาะเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าสามารถปรับขึ้นลงได้ทั้งหมด แปด ทิศทางเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ปรับเอนได้ ปรับนอนได้นะครับ แล้วก็นั่ง รองรับกับสรีระนะครับ ต่อที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย สาม ก้าน multifunction นะครับ มี cruise control แล้วก็รับสายวางสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับนี่ แล้วก็นี่สามารถควบคุมได้ง่ายหมดนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้ดี ตัวเรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับนะทุกอย่างเลย มาที่ตัวหน้าจอกันบ้าง ตัวหน้าจอก็เป็นหน้าจอ touch screen นะครับ ด้วยความที่เป็นตัว อี แอล เขาจะได้หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้มาเลย วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับ สามารถนี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยตรงนี้นะครับ ต่อ ยู เอส บี ได้ แอร์ก็นี่ปรับ Air Climate ตรงหน้าจอได้ด้วยเหมือนกัน นี่หล่อๆเลยเท่ๆเลยอย่างนี้นะฮะ ดูหรูหราขึ้นมาทันทีเลยนะครับ การปรับสามารถปรับนี่ได้ด้วยนะ อ่ะ ก็เข้าเรื่องแอร์ไปเลยแล้วกันนะ เครื่องปรับอากาศสามารถปรับพวกการไหลเวียนของอากาศ หรือว่าตำแหน่งของแอร์ได้นะครับ ใช้งานได้ดี หรือจะหมุนแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลนะ ใช้งานได้ดี กดมีโหมด front โหมด rear นะครับ สามารถควบคุมได้ว่าจะให้เย็นถึงข้างหลังหรือยังไง ทุกอย่างใช้งานได้ดีครับ ตามปกติครบถ้วนเลยนะครับ ต่อที่เกียร์ครับ ลื่นไหลครับ ไม่มีสะดุดนะครับ แล้วก็กล้องส่องถอยนะครับ มีให้นะครับ ปรับมุมมองได้นะมุมเป็นมุมกดนะครับ มุมต่ำนะครับ แล้วก็เป็นมุมของ กล้องส่องถอย โดยทั่วไปใช้งานดี รวมไปถึงนี่ครับ ตัวของ Lane Watch นะครับ Lane Watch ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะครับ สามารถกดดูได้เฉยๆด้วย อ่ะ นี่เห็นไหมอ่ะตากล้องเขาขยับประตูให้ดูนะครับ เป็นประตูนะ อ่ะ นี่ แล้วกดอีกทีก็ปิด นะครับ ค่อนข้างครบเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยก็ตัวเซ็นเซอร์เขาก็มีนะครับ รวมไปจนถึงคอนโซลตรงเนี้ยไม่ขาดไม่ย้วยไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรืออะไรเลยนะครับ ไม่เคยจอดตากแดดนะครับ รถดูแลมาอย่างดี เจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ เราก็ดูแลต่ออย่างดีด้วย เก็บงานเรียบร้อยครับคันนี้เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์ครบนะครับ นี่กระจกใช้งานได้นะครับ เปิดได้หมดนะครับ ไฟด้านหน้านะครับส่องสว่างใช้ได้ดีทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ก็มีกระจกของฝั่งข้างคนขับด้วย โอเคเลย ที่เก็บของมีครบนะครับ ที่วางแก้วมีหมดเลย กระจกออโต้สองบานนะครับ ก็ค่อนข้างครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า มา โอ้โห คันนี้ด้านหลังนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้ว ด้านหน้าว่ากว้างขวางนะครับ ด้านหลังนี่คือดูสบายกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ นั่งกว้างๆเลย ขาก็ legroom ก็ค่อนข้างกว้าง นั่งสบายยืดขาได้เลยนะครับ จะขยับขาหรือว่าจะนั่งแบบไม่เต็มไม่เต็มเบาะก็ยังนั่งได้นะครับ ไม่ไม่อึดอัดนะครับ ด้านบนก็ไม่อึดอัดนะครับ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสี่อย่างที่บอกนะครับ ก็นั่งสบาย คนสูง ร้อยแปดสิบ ก็นั่งสบายนะครับ นี่มีที่พักแขน มีที่พักแขน มีที่วางแก้ว สามารถเชื่อมต่อคาร์ซีทได้นะครับ เป็นรถทั้งทำได้ทั้งครอบครัว แล้วก็เป็นรถที่ใช้แบบคนสองคนครับ นี่ตรงนี้ก็เชื่อมต่อคาร์ซีทนะ จะมีตะขออยู่ โอเคเลยนะครับ เบาะหนังนั่งสบายด้วยนะครับ แอร์ก็เย็นมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับ ยิ่งถ้าโปรดเปิดไอโหมดตัว rear cool ด้านหน้าครับ สามารถเย็นมาถึงด้านหลังได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ค่อนข้างดีเลยสำหรับ Civic นะครับ ถ้าเป็นรถสไตล์วัยรุ่นหรือว่าครอบครัวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะดีไปเดี๋ยวเราไปสรุปราคาด้านหน้ากันดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับ โฉม FC ปี สองพันสิบเก้า พร้อมชุดแต่งรอบคันคันนี้ คันนี้เป็นราคาพิเศษนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับพิเศษเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับ at sign RegentHome Car นะครับ หรือว่าจะลิงก์เบอร์ สิบ หลักได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง นะครับ หรือว่า at sign TikTok Regent ได้เหมือนกันนะครับ โปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด สามหมื่น บาทนะครับ จองเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในไลฟ์สดนะก็เรามีประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้สูงสุดถึง สอง ปีนะครับ มีบริการ W Smart นะครับ ก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้สูงสุดอีก หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจรถมือ สอง คัดเกรดครับประวัติคัดสภาพ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอใหม่ติดต่อเข้ามาเลยที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับสำหรับทางรีวิวนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ